อันนี้เสียบอะแดปเตอร์ก่อนนะคะ พอเสียบอะแดปเตอร์สัญญาณไฟก็จะขึ้นกระพริบ หาสายสัญญาณ กระพริบแล้ว เสียบสายแลนค่ะ เสียบสายแลนด้านนู้นแล้วนะคะ ด้านกล้องก็มาเสียบสายแลนตรงหลังจอ ข้างใต้จอนะคะ จะมีช่องเสียบ ให้มันดังกริ๊ก โอเค เสร็จแล้วเราก็จะมาเข้าเมนู Wireless เพิ่ม ตอนนี้ทำอะไรคะ ให้ค้นหาอย่างเดียวเลย มันจะเจอเอง เจอตัวที่1แล้ว ตัวที่2มาละนะคะ ก็ออกจากเมนูนี้ อันนี้ทำเฉพาะครั้งแรกนะคะ ภาพกล้องมาละ ทีนี้เราย้อนไปดูที่เมนูการจัดการกล้องนิดนึง ตอนนี้กล้องนะคะ ก็จะมาอยู่ที่ ตัวที่2 เห็นไหมคะ เมื่อกี้มี1ตัว ตอนนี้มี2ตัวเรียบร้อยแล้ว อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แต่ทีนี้ถ้ากล้อง ตอนนี้เราจะมีกล้อง2ตัวที่เราแอดไว้คือกล้อง1รูปโดมนะคะ กับกล้องกระบอก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้กล้อง2ตัวนี้ repeat สัญญาณต่อกัน ไปที่เมนู ทวนค่ะ บางทีกล้องอีกตัวอยู่ไกลมาก สมมุติตัวโดมอยู่ตรงโรงรถ ส่วนอีกตัวที่เป็นกระบอกนะคะกดโอเคค่ะ ตัวที่เป็นกระบอกเนี่ยอยู่ ข้างนอกหน้าบ้าน ทีนี้สัญญาณตัวที่เป็นกระบอกอาจจะไกลนะคะ เราก็ตัวที่กระบอกตอนนี้อยู่ที่ Channel 1 ตัวที่เป็นโดมอยู่ Channel 2นะคะ เราจะให้ Channel 1 มาต่อ Channel 2 วิธีง่ายมาก กดบวกด้านหลัง เวลาเราดูสัญญาณตรงนี้นะคะ จริงๆ ถ้าเกิดมีอุปสรรคต่างๆ มันก็จะสัญญาณที่จะน้อยกว่านี้2มาต่อ1นะคะ ก็เลือกแค่กล้อง พอกดเลือกมามันจะมีให้เลือกเลย แต่สำคัญสุดคือต้องเป็นเส้นสีเขียวนี่ก่อนนะคะ สีแดงไม่ได้ลองกดเลือกกล้อง มันจะโชว์กล้องมาหลายๆตัวนะคะ แต่ตอนนี้มันมีแค่2ตัวนี้ถ้างั้น แค่นี้เองเสร็จสิ้นเรียบร้อย สามารถต่อช่วงได้ทั้งหมด2ช่วงนะคะ ที่จะต่อก็คือรวมเป็น3กล้องมาถึง NVR อันนี้ก็จบแล้วนะคะ ขั้นตอนของการทำการ repeat และขยายสัญญาณนะคะ ให้กล้องได้ไกลขึ้นระหว่างกล้องต่อกล้องและมายังเครื่องค่ะ